ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง 7 วันแล้วนะฮะ ที่เกม Ragnarok M Classic จะเปิด Closed Beta เป็นยังไงคุณผู้ชมตื่นเต้นกันหรือเปล่า <coughs> เอานะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับอันที่จริงเนี่ยผมก็เคยทำคลิป Ragnarok M มาก่อนแต่เป็นภาคเก่านู่นเลยฮะเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเลยโคตรจะนาน ซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟจีนที่ผมได้เล่นไปสักพักหนึ่งละในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องรวมสิ่งที่ห้ามทำซึ่งอาจจะทำให้ไอดีพังนะครับเติบโตช้า หรือวิธีทำให้ไอดีของเรานะครับโตเร็วๆเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่ 1 กันเลยดีกว่าฮะซึ่งหัวข้อที่1นะครับก็จะเป็นการตีบวกนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการตีบวกเนี่ยมันจะทำให้ไอดีของเรานะครับไปไกลได้มากเลย ซึ่งถ้ามันติดก็ไปไกล แต่ถ้ามันแตกเนี่ยก็ไปดี ไม่เชื่อดูที่อาวุธของผมได้ตอนนี้บวก4ค้อนแดงไปแล้วฮะแตกไม่พักเลย ซึ่งตัวเกมนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์การตีบวกเนี่ยล่อตาล่อใจมากๆ อย่างเช่นบวก1ถึง4ครับมีอัตราการติดที่ 100%ส่วน5ถึง6เนี่ย50%ครับแล้วก็บวก7ถึง15มีเปอร์เซ็นต์ในการติดครับ 40%เลยนะซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับน่าเสี่ยงจริงๆแต่นั่นแหละครับคุณผู้ชมมันก็เป็นดาบสองคมมากๆฮะถ้ามันแตกขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสครับที่จะติดค้อนแดงแบบนี้แต่ถ้ามันติดค้อนแดงแบบนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถตีบวกต่อได้ฮะเราต้องซื้ออาวุธเดิมเพื่อมาซ่อมถึงเราจะตีบวกต่อไปได้ ซึ่งแต่คุณผู้ชมเอาเงินที่ฟาร์มต่อวันมาได้เนี่ยมานั่งตีบวกอาวุธนะครับและถ้ามันแตกและติดค้อนแดงแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ดีแน่ๆฮะไอดีเราจะเติบโตช้ามากๆครับซึ่งผมก็ไม่ได้ห้ามทุกคนนะครับให้เลิกตีบวกนะแต่ว่าแค่ให้ตีบวกไปพอประมาณก็พอแล้วและแถมถ้าเราตีบวกอาวุธไหนไปแล้วเนี่ยเลเวลในการตีบวกของอาวุธเนี่ยมันก็จะติดอาวุธนั้นไปเลยนะครับไม่สามารถถอดได้ซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องคิดดีๆก่อนนะว่าจะตีอาวุธไหนนะครับแล้วก็ต้องคำนวณว่าเราจะใช้ยาวหรือเปล่าไหนๆมันก็มายืนตรงนี้แล้วไงผมก็ต้องจัดให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยหนึ่งนะเพื่อเป็นวิทยาทานที่เขาว่ากันว่าอยากรวยให้ค้าขายอยากชี้หายให้ตีบวกเนี่ยภาคนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าครับคำนี้ขอมาลองกันหน่อยดิบวก1จัดไปครับ 100% อันนี้ติดชัวร์ป้าไปกันต่อที่2ครับก็ยังติดชัวร์ป้าอยู่จัดต่อได้3ไงแล้วเราไปต่อที่4ครับคุณผู้ชมเลียไปต่อกับคลิกที่5อุ้ยติดเฉยว่ะ 50% ครับและซึ่งภาคนี้นะครับดีมากๆเลยตรงที่เขามีตีบวกติดแบบ 100% ครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันค่อนข้างใช้เงินในเกมในที่สูงมากๆมันไม่เหมาะกับสายเสี่ยงดวงแบบเราไงเอ้ยเวอร์น่ะบวก6เข้าไปแล้วอย่าบอกว่ามันจะติดเรื่อยๆเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมได้มาถึงบวก5นะฮะอย่างที่บอกให้ตีบวกแบบพอประมาณเอาเงิน zeny มาขั้นอาวุธก็อาจจะดีสักกว่าให้นำ zeny ไปบริจาคกิวออฟเฟืองรูนดีกว่าฮะมาถึงหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นการฟาร์มมอนที่ไม่คุ้มกับค่า XP หรือว่าค่า job นั่นเองเหมือนในหนังสือที่ผมเคยอ่านที่เขาว่ากันว่าขยันผิดที่ครับ100 ปีก็ไม่รวยถ้าเซิร์ฟมันเพิ่งจะเปิดวันแรกนะฮะผมก็จะให้คุณผู้ชมนะครับพยายามฟาร์มมอนที่ให้ XP เยอะกว่า job เพราะถ้าเราเนี่ยเลเวลถึงตามที่กำหนดอย่างเช่นถึงเวล40 60 อะไรแบบนี้มันก็จะปลด quest หลักให้เรานะและถ้าเราไปทำ quest หลักอันนี้เนี่ยทีนี้เราก็จะได้ทั้ง job ครับและได้ XP เพิ่มเลยแต่ถ้าเราไปฟาร์มมอนที่มันมีค่า job เยอะกว่าค่า XP นะครับซึ่งค่า job ตรงนี้เนี่ยถ้ามันเต็มแล้วนะครับมันจะไม่สามารถ stack เพิ่มได้อย่างเช่นถ้ามันเต็ม70ถ้า70แล้วเนี่ยมันก็จะค้างอย่างนั้นนะครับจนกว่าเราจะเปลี่ยนคลาสและถ้าเราเปลี่ยนคลาสไม่ได้เนี่ยมันก็จะเสียการฟาร์มไปฟรีๆเลยฮะเพราะฉะนั้นก็ให้เลือกฟาร์มที่มันเป็น base มากกว่า job นะครับเอาที่แบบไม่ห่างกันมากก็ได้ซึ่งระบบการฟาร์มของแร็กภาคนี้นะครับเราจะสามารถฟาร์มมอนที่มีเลเวลสูงกว่าเราได้นะครับมากสุดถึง40เวลกันเลยทีเดียวหรือก็คือในวันแรกที่เกมเปิดนะครับถ้าเราเดิน quest หลักเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะจบที่ประมาณเวล27 28แล้วก็สามารถข้ามเลเวลมอนครับไปฟาร์มที่60 กว่าได้เลยครับและอย่างหนึ่งก็คือภาคนี้นะครับสามารถฟาร์มเป็นตี้ได้และใน1ตี้นะครับก็จะมีสูงสุดถึง6คนเราสามารถไปฟาร์มด้วยกันได้เลยเพราะว่า EXP ภาคนี้ครับไม่มีหารได้เต็มกันทุกคนครับซึ่งมันดี มากๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับของแร็กภาคนี้เราไม่จำเป็นนะครับที่ต้องตีมอนให้จบไวๆเขาจะคิดเวลาฟาร์มนะครับเป็นตัวซึ่งคลาส1เนี่ยจะฟาร์มได้ 3,500 ตัวคลาส2 5,500 ตัว high class 7,500 ตัวแล้วก็คลาสสุดท้ายครับคลาส3ฟาร์มได้ที่ 10,000 ตัวต่อวันนั่นเองแน่นอนเราก็สามารถกดโซ่เพื่อคูณ4 EXP ได้และถ้ามัน drop การ์ดมันเนี่ยเราก็จะได้การ์ด4ใบเช่นกันนะฮะบอกได้ว่าน้ำหนำก็อย่าลืมเลือกฟาร์มมอนนะครับให้คุ้มค่ากับ EXP และก็ job ด้วยส่วนจะรู้ได้ไงใช่ไหมครับว่าฟาร์มตัวไหนถึงจะคุ้มให้ดูที่นี่เลยฮะแม่อันที่จริงผมว่าจะให้ตารางนี้กับคุณผู้ชมนะครับในคลิปถัดไปไหนๆคุณผู้ชมก็มาดูแล้วผมก็ให้ไปเลยก็แล้วกันนะกับตารางการฟาร์ม EXP และก็ job ทั้งหมดครับที่ผมได้ทำการไปนั่งไล่ตีมาตั้งแต่ตัวที่เลเวล1เพราะว่าแร็กภาคนี้เนี่ยมอนต่างๆนะครับมันไม่เหมือนกับภาค Ragnarok M ภาคเก่านะฮะนั่นแหละผมก็เลยไปนั่งฟาร์มมาทุกตัวเลยครับแล้วก็จด EXP มาทุกตัวสามารถเปลี่ยนได้ทุกๆเลเวลเลยนะครับอย่างเช่นเวล27เราไปฟาร์มตัวนี้เวล28เราไปฟาร์มตัวนี้ดีกว่าเวล29เราก็ไปฟาร์มตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยสามารถเลือกปรับใช้ตามตารางนี้กันได้เลยซึ่งผมก็แนะนำให้ฟาร์มเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือไม่เกิน40บวกจากเลเวลของเราจริงๆก็สามารถฟาร์มเกินได้นิดหน่อยนะถ้าคุณผู้ชมลองไปฟาร์มแล้วมันคุ้มค่า EXP จริงๆเนี่ยก็ลองไปฟาร์มมาดูได้ฮะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับถ้าเราอยากจะ EXP ไวและก็ job ขึ้นไวกว่าคนอื่นเขานะครับให้เรามาที่ตรงนี้เลยครับประมาณกลางๆล่างๆนิดหน่อยของ map พอนเทล่ามาคุยกับตะลุงคนนี้เลยฮะซึ่งตะลุงคนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีของกาชาแต่ราคาก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคุณผู้ชมอันละเป็นล้านๆเลยมันก็จะมีให้ค่า job เพิ่ม 10% ให้ค่า base EXP ขึ้น 10% อะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเราใส่เยอะๆเนี่ยมันก็จะสามารถ stack เพิ่มไปได้ทีนี้แหละการเก็บ job กับการเก็บ EXP เนี่ยมันก็จะสบายขึ้นนั่นเองครับแต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าของที่เราซื้อจากตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ของเอาไว้ใส่ตอนฟาร์มเท่านั้นเองเพราะว่าค่า stack ที่มันให้มาจากชุดอะไรพวกนี้เนี่ยมันน้อยซึ่งถ้าใครคิดว่าคุ้มเนี่ยก็สามารถซื้อได้ฮะหัวข้อต่อไปครับก็จะเป็นการลง dungeon นั่นเองฮะซึ่ง ROM Classic ภาคนี้นะครับก็จะมีการลง dungeon กันด้วยซึ่ง dungeon เนี่ยก็จะมีแจกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพิ่มค่า status มี drop ของบอสมีการบอสอะไรแบบนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลยฮะแล้วการลง dungeon พวกนี้เนี่ยก็จะใช้ค่า stamina ครับแยกกับอันบนนะอันบนเนี่ยจะเป็นการฟาร์ม monster ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นค่า stamina ในการลง dungeon นั่นเองเขาก็จะให้มา180นะครับต่อวันแล้ว dungeon นะครับก็จะปลดล็อกตามเลเวลอย่างเช่น dungeon ตรงนี้นะครับเมื่อเวล20ปุ๊บเราก็จะสามารถเข้าได้อันนี้ก็เวล40ถึงจะสามารถเข้าได้ซึ่งถ้าคุณผู้ชมปลดดันตรงนี้นะครับผมก็จะแนะนำนะครับอย่าเอาพลังงานไปฟาร์มจนหมดนะถ้าเราจะฟาร์มนะครับเราต้องคำนวณด้วยนะว่าแบบในวันนี้นะครับเรายังสามารถฟาร์มตัวละครเราเนี่ยให้เลเวลสูงกว่านี้ได้อีกไหมเพื่อที่จะได้ปลดล็อกดันนะครับในเลเวลสูงขึ้นกว่านี้มันก็จะได้ของดีกว่าเดิมได้ base และก็ job เยอะกว่าเดิมนี่อย่างเช่นดันเวล40นะครับได้ base 300,000ได้ job 200,000ใช่ไหมพอมา60เสร็จปุ๊บเนี่ยได้1ล้านกับ600,000เลยครับถ้าเราพลังงานมากดดันพวกสูงๆกว่าเนี่ยได้ EXP ได้ job เยอะกว่าแน่นอนแถมได้อุปกรณ์สวมใส่ที่ดีกว่าด้วยก็อย่าลืมคำนวณกันละกันครับว่าภายในวันนั้นเนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกระดับดันเพื่อฟาร์มเพิ่มขึ้นแบบนี้ได้หรือเปล่าหัวข้อต่อมาครับตรงนี้เลยฮะคุณผู้ชมเห็นอะไรนี่ไหมฮะใช่แล้วครับมันก็คือ quest กระดานหรือว่า quest board นั่นเองซึ่ง quest board ตรงนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้คุณผู้ชมนะครับทำเป็นอย่างสุดท้ายเลยอย่างสุดท้ายของวันเลยฮะเพราะว่า base XP กับ job เนี่ยมันจะได้ตามค่าเลเวลของเรานั่นเองยิ่งตัวเราเลเวลสูง base XP กับ job ก็จะได้เพิ่มขึ้นเราเลยควรทำเป็นอย่างสุดท้ายของวันเลยฮะตรงนี้ในหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำ quest เขียวตรงนี้หรือว่าพวก quest รองนั่นเองครับคุณผู้ชมผมก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับทำ quest รองหรือว่า quest เขียวนะครับพวกนี้หลังจากที่เรานะครับฟาร์มมอนประจำวันเสร็จแล้วเพราะมันจะมีบาง quest ครับให้เราไปตี monster แล้วเราก็จะเสีย stamina ตรงนี้ไปแบบไม่คุ้มนั่นเองฮะต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อนะครับเอา zeny ไปทำอะไรดี อย่างแรกที่เราต้องให้ความสำคัญเลยนะครับก็คือการบริจาคกิลเพื่อหาแต้มและก็เฟืองมาอัพ rune นั่นเองครับคุณผู้ชมผมก็อยากจะบริจาคให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่ผมสมัครไปหลายกิลแล้วไม่มีใครรับผมเข้ากิลเลยเอาเป็นว่าเมื่อเราเวล50นะครับเราจะปลดล็อก rune ตรงนี้ซึ่งเราจะสามารถนำของไปบริจาคกิลนะครับเราก็จะได้แต้มแล้วก็ได้เฟือง rune มาเพิ่มความสามารถตรงนี้นั่นเองฮะซึ่งบอกเลยนะครับว่า rune ตรงนี้มีความสำคัญกับตัวละครเรามากๆในหัวข้อต่อไปครับผมก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับศึกษาการอัพ skill ก่อนที่เราจะเล่นเริ่มต้นมาเราต้องอัพ skill อะไรอัพ status ยังไงนะครับควรอัพ skill อะไรในช่วงแรกก่อนในช่วงหลังเราจะเล่นยังไงอะไรแบบนี้เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปรี skill หลายรอบแล้วก็รี status หลายรอบเพราะมันจะเสียรอบนึงนะครับก็แพงอยู่เหมือนกันรอบละ 500,000 zeny เลยแล้วก็อย่างสุดท้ายครับที่จะบอกก็คือเลือกอาชีพนะครับที่เราชอบมากที่สุดหรืออยากเล่นมากที่สุดเลยฮะอย่างผมเนี่ยก็จะเป็น Monk หรือว่าแชมเปี้ยนนั่นเองเป็นอาชีพที่ผมชอบตั้งแต่สมัย Ragnarok M ภาคเก่าแล้วซึ่งผมก็มีความเชื่อว่าถ้าเราเล่นอาชีพที่เราชอบจริงๆเนี่ยแล้วเราก็จะไปได้ไกลนั่นเองหรือเรียกอย่างนึงก็คือใจมารักนั่นเองครับคุณผู้ชมโอเคฮะก็น่าจะหมดแล้วครับกับวันนี้ส่วนในคลิปหน้าคุณผู้ชมอยากได้คลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ฮะแต่ส่วนในวันนี้ครับผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ